สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบคุณครูเจี๊ยบกับคุณครูนัทอีกเช่นเคยในหน่วยเสียงรอบตัวค่ะ และหน่วยเสียงรอบตัวนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาชมคลิปให้ความรู้ในหน่วยนี้กันเลยค่ะ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา
เสียงนั้นเกิดจากอะไร เสียงนั้นเกิดจากการสั่นสะเทือนของสิ่งของต่างๆ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่จะทำให้เกิดเสียง เช่น เสียงระฆัง เสียงกระพรวน เสียงกีตาร์ เสียงกริ่ง และเสียงนาฬิกาปลุก แหล่งที่มาของเสียงนั้นจะแตกต่างกัน เสียงแบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ 2. เสียงที่เกิดจากมนุษย์ 3. เสียงที่เกิดจากสัตว์ 4. เสียงที่เกิดจากสิ่งของและวัตถุ เสียงรอบตัวจากธรรมชาติ เสียงฝนตก น้ำไหล เสียงใบไม้ เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า เสียงลมพัด และเสียงสัตว์ เสียงที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติ เสียงเครื่องดนตรี โทรทัศน์ โทรศัพท์ และเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เสียงรถยนต์ เสียงสิ่งของต่างๆ เสียงสัญญาณสำคัญต่างๆ เสียงในชีวิตประจำวันของเรามีมากมาย ยกตัวอย่างเช่น เสียงไซเรนรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินเปิดสัญญาณเพื่อให้รถข้างหน้าทราบว่ามีอุบัติเหตุฉุกเฉิน ต้องรีบไปโดยด่วน เสียงนาฬิกาปลุก เพื่อปลุกทุกคนให้ตื่น และเตือนทุกคน เสียงกิ่งประตู และเสียงกิ่งโรงเรียน และอีกหลายเสียงสัญญาณที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ การดูแลรักษาหู เด็กๆ ต้องควรดูแลรักษาหู ให้ได้ยินเสียงได้ชัดเจน ต้องหมั่นทำความสะอาดใบหูนะคะ และข้อห้ามก็คือไม่นำไม้หรือของแข็งแหย่รูหูค่ะ เด็กๆ ควรหลีกเลี่ยงในบริเวณที่มีเสียงดังเกินไปในเวลานานๆ หากมีความผิดปกติควรรีบปรึกษาแพทย์ค่ะ